สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าของ Yonex Japan นะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ และเหมือนจะ limited ด้วยนะ เพราะว่าทำน้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนชื่อรุ่นผมยังเรียกไม่ถูกจนทุกวันนี้เลยนะครับ เอาเป็นชื่อย่อแล้วกันนะครับ รุ่นนี้เป็น Yonex SH GT1 นะครับนะฮะ มีทั้ง Unisex และ Women นะครับ แล้วทำสีเดียวนะ เป็นสี Natural นะครับนะฮะ เปิดกล่องออกมานะครับ ตัว GT1 นะครับ ก็จะมีการ์ดของ Yonex JP แบบนี้มาให้เลยนะครับ การ์ดใบนี้ถ้าผมไม่ทำหายระหว่างผมขนจากญี่ปุ่นกลับมาไทยนะครับ หรือร้านไม่ลืมใส่มาให้นะครับ การ์ดตัวนี้ต้องมีแน่นอนนะครับนะฮะ รองเท้ารุ่นนี้ออกมาถือว่าดีมากๆเลยนะ ดีต่อผู้ใช้มากๆเลยนะครับ หลายๆคนก็จะได้เข้าใจสักทีนะครับว่าด้วยเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวนี้ที่พัฒนาไปไกลแล้วนะครับ รองเท้าใน Indoor Sport สามารถใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบดมินตัน แฮนด์บอลนะครับ วอลเลย์บอลจริงพวกนี้ใช้มานานแล้วด้วยนะครับ เทนนิสเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ในการตีแบดก็มาตั้งนานแล้วนะครับนะฮะ พอ Yonex ออกมารุ่นนี้นะ คือหลายๆคนเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ สองข้างก็จะขีดคนละสีนะ มีสีเขียวกับสีน้ำเงิน ก็เป็นสีเอกลักษณ์ของ Yonex เขาแหละนะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ ตัวพื้นตัวอักษรก็ยังสลับสีกันเลยเห็นไหมนี่นะฮะ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวตรงที่ใช้เบรกเท้านะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเทนนิสแบดมินตันนะครับ ก็เบรกที่เดียวกันนะครับ หรือหลายๆแบรนด์ก็ทำรูปลักษณ์นะครับ ทำมาเผื่อหลายๆกีฬาอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะรีวิวข้างสีน้ำเงินนะ เพราะว่า ผมถนัดนะครับ ข้างซ้ายนะ insole นะครับ ก็ยังคนละสีเลยไหมนะครับ อีกข้างสีเขียว อีกข้างสีน้ำเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยววางสีเขียวก่อนนะครับ เรามารีวิวข้างนี้กันก่อนเลยนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆของ Yonex จริงๆนะครับ ใหม่แทบจะหมดเลยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรองเท้ารูปทรงนะครับนะ เทคโนโลยีนะครับ วัสดุนะครับเนี่ยถือว่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ดีอะรองเท้ารุ่นนี้ที่ออกมาทำให้หลายๆคนเข้าใจมากขึ้น ไม่ต้องซื้อรองเท้าหลายๆคู่เพื่อจะเล่นกีฬาหลายๆอย่างใน Indoor Sport นะครับ ก็คู่เดียวจบเลยนะครับ หลายๆแบรนด์มีทำนะครับ ทำมานานแล้วด้วยนะ พื้นตัวนี้เป็น non marking นะครับนะแต่มีคนบอกว่ารองเท้าตัวนี้ไม่ใช่รองเท้ากีฬา เป็นรองเท้าที่เดินในชีวิตประจำวัน เป็นรองเท้าใส่เที่ยวนะครับ พื้นเขาเป็น non marking นะครับ รองเท้าตัวนี้นะครับเป็น all round จริงนะครับ อย่างที่บอกครับ เทนนิส แบดมินตัน วอลเลย์บอล แฮนด์บอล บาสเกตบอล ใช้ได้หมดนะครับ ขอให้เป็น non marking นะครับนะฮะ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ ต้องตามให้ทันด้วยนะครับเนี่ยเป็นรองเท้าที่ all round คือตู้รองเท้าเราไม่ต้องมี 3-4 คู่เพื่อจะไปเล่นกีฬาใน indoor นะครับ สามารถหยิบได้คู่เดียวเลยนะครับนะฮะ ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์เขาก็ทำอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับโฟมชั้นกลางเขาตัดออกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Featherlite Featherlite X นะครับนะฮะเป็น cushion ตัวใหม่ เทคโนโลยีตัวใหม่ของ Yonex เลยนะครับนะฮะ เป็นเทคโนโลยี Power Cushion Revolution นะครับ แล้วข้างบนนี้ก็จะเป็น Power Carbon นะครับ ตัวนี้เป็น Full Carbon นะครับ เนี่ยเทคโนโลยีตัวใหม่ของ Yonex นะครับ นะฮะ ซึ่งเขาตัดไอตัว cushion เหลืองๆออกไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าของปลอมออกมาก่อนของแท้เป็นเดือนนะครับ เราเห็นรูปแบบนะมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ของแท้เพิ่งจะโปรโมทออกมานะครับนั้นต้องระวังด้วยนะครับ เขาตัดโฟม cushion เหลืองๆออกไปเลยนะครับนะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Yonex ใส่เป็น Power Cushion Revolution นะครับ ตัวนี้ตัวโฟมเขาชั้นกลางตัวนี้จะคล้ายๆ Ultra Boost เลยนะ เหมือน Adidas ใครที่เคยใส่ Adidas Ultra Boost จะรู้สึกว่าอ๋อเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายกันเลยนะครับ ความ firm ความแน่นนะครับนะฮะอย่าง ASICS เองเขาก็ตัดเจลทิ้งเหมือนกันนะ ใช้เป็น FlyteFoam เหมือนกันนะครับ Yonex รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ ตัด Power Cushion Plus ออกนะครับ ใช้เป็น Power Cushion Revolution นะครับ นะฮะ แล้วตัว โฟมชั้นกลางนะครับเป็น 2 ชั้นนะครับ นะมีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแผ่น full carbon นะครับนะฮะ ซึ่งแผ่น full carbon เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ในรองเท้าวิ่งเพราะมันเด้งมากๆนะครับ เราเห็นได้ว่ามีโฟม 2 ชั้นประกบกันนะครับ เห็นไหม เนี่ยโฟม 2 ชั้นประกบกันนะครับ เป็นรอยต่ออยู่นะครับนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็น full carbon นะครับ ซึ่งโฟมตัวนี้นะครับ นุ่ม firm นะครับ แล้วแผ่นคาร์บอนคือ save ข้อเท้ามากๆนะครับ ให้มันจนถึงปลายเท้าอะนะครับ เหมือนในรองเท้าวิ่งเนี่ยเขาเคยทดลองว่ารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนกับไม่มีแผ่นคาร์บอนอันไหนเด้งกว่ากัน ซึ่งแผ่นคาร์บอนเด้งกว่าอยู่แล้วนะครับ พวกนักวิ่งเนี่ยเขาต้องการแรงดีดนะครับนะเพื่อจะผ่อนแรงวิ่งนะครับเขาก็เลยใส่แผ่น full carbon เข้ามานะครับรองเท้ารุ่นนี้ใส่มาให้ด้วยนะครับ ผมถึงบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆของ Yonex จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะการตัด Power Cushion Plus ออกนะครับ ใส่เป็น Power Cushion Revolution เข้ามานะครับ ให้ Full Carbon เข้ามาเนี่ยรองเท้าให้รองเท้ารุ่นนี้เด้งดีดมากนะครับนะฮะ แต่ตัวโฟมเนี่ยมันจะเหมือน Adidas Ultra Boost จริงๆนะครับ เหมือนเลยคล้ายเลยนะครับ มีความ firm ความแน่นความนุ่ม แต่บอกเลยว่ามันใส่สบายจริงๆนะครับ ตัวโฟมตัวนี้เป็นโฟมที่ใส่สบายมากๆนะครับ นะแล้วรุ่นนี้นะบอกแล้วว่าใส่แผ่น full carbon มาเนี่ยนะครับนะฮะ เด้งมากๆนะครับ เนี่ย แล้วทำสูงขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ช่วยล็อกข้อเท้า save ข้อเท้าด้วยนะครับ เห็นไหม นะฮะ นี่นะครับ โฟมประกบกันสองข้างนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ นะแล้วก็แผ่น full carbon นะครับ นะ ซึ่ง ดีนะครับ ผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นุ่มสบายดีดเด้งนะครับ พื้นรุ่นเนี้ยนะ เราเห็นได้ว่ารองเท้ารุ่นใหม่ๆนะครับ หลายๆแบรนด์นะครับ ก็จะทำเขี้ยวตรง ส้นเท้าขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องการ balance ข้อต่อนะครับ บางคนเนี่ยยืนเท้าพับเข้าด้านในนะครับ ยืนเอียงเข้าด้านในเงี้ย บางคนก็ยืนเอียงด้านนอกนะครับนะทำให้คนที่ยืนเอียงด้านในเราจะเห็นบ่อยๆนะครับทำให้คนนั้นจะเจ็บเข่าด้านในในระยะยาว อาการพวกนี้เป็นอาการสะสมในระยะยาวนะครับ หรือถ้าเกิดจะเกิดระยะสั้นก็คือไปผิดท่ามากๆนะครับ ก็เจ็บได้นะครับนะฮะอันนี้สำคัญมากๆนะ คือข้อต่อเราเท้าเรานะครับ รับน้ำหนักถึง 3 เท่าของร่างกายนะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ แต่กีฬาแบดมินตันเองเทนนิสเองนะครับ เห็นอยู่ว่าเวลาเข้าหน้าทีก็เบรกสะเทือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อต่อของอะไรพวกนี้นะครับ รับน้ำหนักถึง 5 เท่าของร่างกายนะครับ ซึ่งมันกระแทกแรงมากนะครับนะทำให้ แทนที่เขาจะกระจายน้ำหนักนะครับนะเหมือนเนี้ยข้อต่อเข่าเราอยู่อย่างนี้นะครับ ยืนเอียงด้านในก็จะอยู่เงี้ยรับน้ำหนักอยู่ข้างเนี้ยนะครับ ซึ่งจอยตรงนี้เขาจะหายไปเร็วมากนะครับนะ ข้างเท้าด้านนอกก็จะอย่างเงี้ยนะครับนะบางคนถึงขั้นต้องไปฉีดใส่นะครับนะฮะซึ่งอันเนี้ยระยะยาวอันตรายมาก เราจะเห็นได้จากผู้สูงอายุนะครับที่ยังตีแบดอยู่นะครับ มือนี่เทพมากนะครับ แต่เข่าไม่ไหวแล้วนะครับ ว่ารองเท้าสมัยก่อนนะครับ เขาเทคโนโลยีไม่ได้ support เหมือนสมัยนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ช่วยเรื่องการ balance ข้อต่อนะครับทำให้ นานๆเข้านะครับ ข้อต่อเราถูกใช้แบบผิดวิธีนะครับแล้วผิดลักษณะดีกว่านะครับทำให้ ร่างกายนะครับเสื่อมถอยเร็วนะครับนะฮะรองเท้าตัวนี้ช่วยเรื่องการ balance ข้อต่อนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาก็ยังเจ็บนะครับ ชีวิตประจำวันก็ลำบากนะครับ บางคนเนี่ยนั่งยองๆไม่ได้นะครับ และตัวนี้ก็ยังช่วย save หน้าเท้ากันพลิกได้ดีด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ กันหน้าเท้าพลิกได้ดีนะครับ แล้วก็มี heel cup ที่แข็งแรงนะครับนะฮะ เพราะนั้นเรารักกีฬาแบดมินตันเองเทนนิสเองพวกนี้แล้วนะครับนะฮะกีฬาที่ใช้แรงกระแทกเยอะๆนะครับ นะ heel cup ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีมากเลยนะครับกันข้อเท้าพลิก แต่ตรงนี้นะครับ แผ่นคาร์บอนเขาสูงขึ้นมานะครับ ช่วยล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับนะฮะ คือรักที่จะเล่นกีฬาแบบนี้แล้วนะครับ กีฬาที่ เร็วนะครับ กระแทกแรงแบบนี้นะครับ ถนอมร่างกายไว้เยอะๆนะครับนะฮะจะได้ยืดอายุการใช้งานของร่างกายได้ยาวๆนะครับนะ เทคโนโลยีของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเซตพื้นตัวนี้ดีมากเลยนะครับนะฮะ ตรงที่ใช้เบรกเท้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางนูนขึ้นมานะครับนะฮะตรงนี้เลยนะครับ คือ หลายๆแบรนด์นะครับนะฮะก็ทำเผื่อมาเหมือนกันนะครับนะฮะ เทนนิสแบดมินตันก็เบรกที่เดียวกันนะตัวนี้ก็เป็น PU นะครับเป็นยางใสๆนะตรงนี้นะครับนะเป็น PU ใสๆนะครับ ช่วยเรื่องโครงรองเท้าแล้วก็ยืดอายุการใช้งานด้วยนะครับนะพื้นนะครับตัวนี้หุ้มสูงขึ้นมานะครับ บางคนใช้ปลายเท้าเบรกนะครับ ตัวนี้ช่วยเรื่องการเบรกด้วยนะครับมียืดอายุการใช้งานของรองเท้าด้วยนะครับ อย่างดีเคนยูเนี่ยโบไปเลยตรงปลายนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็หุ้มสูงขึ้นมานะครับนะช่วยเรื่องการเบรกด้วยนะครับ ก่อนที่จะไป ข้างเท้าเนี่ย พื้นยางช่วยเบรกก่อนนะครับ รองเท้าตัวนี้เป็นหุ้มข้อนะครับ ตัวที่ใช้ดึงนะครับ เวลาเราใส่นะครับ หลายคนยังงงว่าไอ้หูตรงนี้มีไว้ทำอะไร นะครับ ผ้านิดนะครับ เป็นผ้าตะข่ายระบายอากาศได้ดีนะครับ หูรองเท้าด้านหน้านะครับนะสองคู่หน้านะครับ ก็ เพิ่มความกระชับนะครับ เขาจะ ช่วยเรื่องความกระชับเท้านะครับนะฮะ นี่นะครับแล้วลิ้นรองเท้านะครับ ตัวนี้เป็นนิดนะครับ เป็นลิ้นหลอกนะครับรองเท้ารุ่นนี้เป็น slip-on นะครับ รองเท้ารุ่นนี้ผมเลยหลังเท้าสบายมาก ระบายอากาศดีมากๆ insole รองเท้าตัวนี้ ให้มันหนาที่สุดของ Yonex นะครับ ให้มันหนาจริงๆนะครับ ที่เคยรีวิวมาเนี่ย อันนี้หนาสุด เพราะนั้นนุ่มแน่นอนนะครับ support เท้าดีมากๆแน่นอนนะครับ อันนี้การตัดเย็บด้านในนะ ระวังนะ ระวังของปลอมนะครับนะ ความเรียบร้อยก็จะแตกต่างกันแหละนะครับ การตัดเย็บอะไรนะฮะ แต่ภายนอกเนี่ย ถ้าไม่ดูละเอียดจริงเหมือนมากนะครับนะเหมือนยังไงเดี๋ยวผมบอก นะครับ นี่เลยนะครับ หุ้มข้อบุสนุ่มเลยตัวนี้นุ่มมากนะครับรองเท้าหุ้มข้อดีนะ ช่วย save เรื่องข้อเท้าด้วยนะครับนะฮะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักรองเท้ากันนะครับ ว่าจะหนักนะครับอย่าง เหมือนที่คนอื่นเขาพูดไหมนะครับนะอันนี้ไซส์ 25 เซนนะครับ หนักประมาณ 340 กรัมนะครับ สำหรับไซส์ 25 นะ เดี๋ยวผมเอาตัว ASICS Blast FF3 นะครับมาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าออลาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรองเท้า indoor นะครับ ซึ่ง วงการแบดเราฮิตมากๆนะครับ เนี่ยหนักต่างกันอยู่ประมาณ 50 กรัม ซึ่งมันน้อยมากนะครับสำหรับรองเท้านะ เนี่ยเดี๋ยวผมชั่ง เดี๋ยวตัว รองเท้าด้านหลังมันดันหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆขยับ เดี๋ยวเหยียบมาด้านหน้าหน่อยนะครับนะ341 กรัมนะครับซึ่ง ASICS เนี่ยจะหนัก 291 กรัมนะครับในไซส์ 25 เดียวกันนะครับซึ่งหนักต่างกัน 50 กรัม ซึ่งเบามาก นะครับนะฮะรองเท้ารุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าน้ำหนักกลางๆนะครับไม่เบาไม่หนักนะครับคือเบาก็ ที่เบาเนี่ยผมเทียบกับ Aeras เลยนะครับนะฮะหนักเนี่ยผมเทียบกับตัว Comfort เลยนะรองเท้ารุ่นนี้กลางๆนะครับนะฮะ นะครับ ด้วยโฟมที่นุ่มนะครับ ตัวรองเท้าทำให้ เทคโนโลยีใหม่ๆของ Yonex นะครับนะครับ ใส่เข้ามาเต็มเลยนะเหมือนเปิดเทคโนโลยีใหม่ของ Yonex เลย นะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับปลอมออกมาก่อนของแท้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับนะ เคยเตือนเสมอนะว่าอะไรที่ออกก่อน Official นะครับอะไรที่ Official ไม่มีขายให้ระวังนะครับรองเท้ารุ่นนี้ถือว่าปลอมได้เนียนนะครับเพราะว่าตัวโฟมนะครับนะฮะโฟมชั้นกลางเนี่ยนะครับเขาจะเหมือนกับตัวโฟมของ Adidas Ultra Boost ซึ่งอดีตเนี่ยนะครับ ปลอมเนียนมาก นะครับผมทำรองเท้าวิ่งด้วยเนี่ยผมรู้เลยว่าของปลอมมันเนียนขนาดไหนนะครับตัว Ultra Boost เนี่ยนะครับนะฮะตัวนี้เหมือนกันนะครับโฟมชั้นกลางก็คล้ายๆเลยนะครับอย่างที่บอกครับใครมีรองเท้า Adidas Ultra Boost เนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหมือนกันนะครับนะฮะ แล้วก็ตัวรองเท้านี่เป็น knit นะครับนะฮะ ก็ต้องดูเส้นเลยนะครับดูความเรียบร้อยนะครับของรองเท้าเลยนะครับคือปลอมเนียนจริงๆนะครับนะฮะและยิ่งราคา รองเท้าราคาที่มีราคาเนี่ยนะครับก็ทำให้เขาปลอมเนียนมากขึ้นนะครับแล้วของปลอมเนี่ยราคาแบบ ใกล้เคียงของแท้มากนะครับนะฮะ ของแท้ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยของปลอมรองเท้าก็จะคู่ละ 1,500 นะครับนะซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับราคาใกล้เคียงทำให้คนซื้อไม่ตกใจนะครับ คนซื้อก็ลดการระแวงไว้นะครับ เนี่ย ตัวโฟมตัวเนี้ย นะฮะ Adidas Ultra Boost ปลอมได้ดีมากนะครับ นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆของ Yonex มาให้นะครับแล้วผมถือว่าดีมากๆเลยดีสำหรับคนใส่นะครับนะไม่ว่าจะ เล่นกีฬา อะไรใน Indoor Sport นะครับหยิบมาคู่เดียวนะครับคุณจะหยิบไปเล่นบาสก็ได้คุณจะหยิบไปเล่นวอลเลย์บอลก็ได้นะครับเล่นเทนนิสหรือเล่นแบดมินตันก็ได้นะครับหรือจะเข้าไปยิมก็ได้นะครับหรือใส่เดินเที่ยวก็ได้นะใครชอบใส่เดินเที่ยวก็ ใส่เดินเที่ยวได้เลยนะครับเพราะว่าตัวโฟมชั้นกลางผมบอกได้เลยว่าถ้ามันคล้าย Ultra Boost เนี่ยนะครับ จะใส่สบายเท้านุ่มนะครับ นุ่มสบายจริงๆนะครับนะแล้วมีแผ่นคาร์บอนเนี่ยนะครับ ดีดเด้งมากลงกลุ่มรองเท้าวิ่งเขาเคยเอารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนกับไม่มีแผ่นคาร์บอนเนี่ยมาทดสอบนะครับ คือความเด้งเนี่ยต่างกันลิบลับเลยนะครับ ตัวมีแผ่นคาร์บอนคือดีดมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าตัวนี้นะครับทำให้ออกตัวได้ดีนะครับ พุ่งมากนะครับ เด้งมากนะครับ แถมยังนุ่มและใส่สบายเท้าไปในตัวด้วยนะครับ เป็นหุ้มข้อด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะครับ คือเราไม่ต้องมาสะสมรองเท้าหลายๆคู่ในตู้เพื่อจะไปเล่นกีฬาใน indoor นะครับนะฮะ แล้วก็ทำให้หลายๆคนนะครับเข้าใจนะครับว่ารองเท้า Indoor Sport นะครับ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขาใช้ด้วยกันได้หมด เราใช้กันมานานแล้วด้วยนะครับนะฮะ นะครับ ช่วงนี้ก็ระวังของปลอมนะครับ ของปลอมไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไม้แบตนะครับนะฮะ กระเป๋านะครับ เดี๋ยวนี้ปลอมเนียนนะครับ ปลอมเนียนมากนะครับ แล้วราคาเนี่ยนะครับใกล้เคียงของแท้ทำให้ลูกค้าเกิดความชะล่าใจไม่ตกใจกับราคานะครับ ก็คิดว่าแท้แล้วงานเขาเนียนมากๆนะครับนะฮะส่วนใครสนใจของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับ ถ้า ยังเหลือไซส์นะ เพราะว่ามันมีน้อยมาก มันผลิตน้อยมากจริงๆรองเท้ารุ่นนี้นะครับนะก็ คุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ใครอยากลองเทคโนโลยีใหม่ๆ ของ Yonex ตัวนี้เลยนะ ใส่สบายดีดเด้ง นุ่มสบายเท้า หุ้มข้อสวยด้วยที่สำคัญนะครับนะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex SHGT1 นะครับนะชื่อเรียกไม่ถูกสักทีนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ